สวัสดีเพื่อนๆชาว Minecraft ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับม็อบในทะเลทรายของ Mod Naturalist addon หากคุณเดินทางกลางทะเลทราย คุณอาจจะพบหมาป่าโคโยตี้ ซึ่งคุณอาจคิดว่าพวกมันน่ารัก แต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด โดยหมาป่าโคโยตี้สามารถพบได้ที่ biome Mesa และ biome Desert โดยหมาป่าโคโยตี้จะมีทั้งหมด 2 สีก็คือสีแดงและสีน้ำตาลอ่อน พวกมันจะมีโอกาส drop ไอเทมที่อยู่ในปาก นั่นก็คือเขากวาง เนื้อเน่า และสิ่งของต่างๆ เช่นบล็อกที่อยู่รอบๆ และหากไอเทมที่อยู่ในปากของพวกมันเป็นอาหาร มันก็ยังสามารถกินได้ด้วย ซึ่งเมื่อกินเสร็จมันก็จะติดสถานะ โดยปกติแล้วหมาป่าโคโยตี้จะเป็นมิตร แต่เมื่อกลางคืนมาถึง หมาป่าโคโยตี้ที่คุณเคยเลี้ยงไว้อาจจะเปลี่ยนไป จากที่พวกมันรออาหารจากคุณ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นเดินไล่ตามคุณ ขย้ำและกระโดดกัดคุณ โดยหมาป่าโคโยตี้จะมีการโจมตีทั้งหมด 2 แบบ ก็คือกัดแบบปกติและกระโดดกัด แต่เมื่อเวลากลางวันมาถึง พวกมันก็จะกลับมาเป็นปกติ แต่ถ้าคุณโหดร้ายพอและสามารถฆ่ามันได้ มันก็จะ drop raw muscle และขน โดยผู้เล่นสามารถผสมพันธุ์มันได้โดยการใช้เบอร์รี่และโกเบอร์รี่ หากผสมพันธุ์คนละสี ลูกที่ออกมาจะมีโอกาสเป็นสีใดสีหนึ่ง 50% หากคุณกำลังเดินเล่นอยู่ที่ทะเลทราย โปรดระวังทุกก้าวที่คุณเหยียบ เพราะคุณอาจจะเจอแมงป่องทะเลทรายได้ โดยแมงป่องทะเลทรายจะมีศัตรูทางธรรมชาติคือ แมลงทุกชนิด เช่น ปลวก ด้วง และกิ้งก่าชนิดต่างๆ โดยคุณสามารถจับแมงป่องได้ด้วย Capture Net หากคุณสามารถปราบพวกมันได้และโชคดี มันอาจจะดรอปหางของพวกมัน และคุณยังสามารถนำหางพวกมันมาปรุงยาได้ เมื่อปรุงเสร็จคุณจะได้รับ Anti Poison เมื่อคุณกินยาชนิดนี้ร่างกายของคุณจะยกเลิกการติดพิษในทันที จงระวังตัวให้ดีหากคุณกำลังเดินเล่นอยู่ในไบโอมแบดแลนด์ เพราะคุณอาจจะเจอกิ้งก่าเจ้าถิ่น โคโมโดดราก้อน โคโมโดดราก้อนสามารถพบได้ที่ 3 ไบโอมก็คือ ไบโอมเมซ่า ไบโอมเดเซิร์ต และไบโอมซาวาน่า หากคุณทำฟาร์มอยู่ในไบโอมแบดแลนด์จงระวังตัวไว้ให้ดี เพราะว่าโคโมโดดราก้อนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร มันจะโจมตีกระต่าย ไก่ กิ้งก่า งู หมู และหมูป่า และนอกจากนี้มันยังโจมตีผู้เล่นที่เข้าใกล้เกินไปหรือโจมตีมันก่อนได้ โดยการโจมตีของมันจะไม่รุนแรงมาก แต่ผู้เล่นจะติดสถานะ Poison 2 เป็นเวลา 5 วินาที โคโมโดดราก้อนไม่สามารถ tame ได้แต่สามารถผสมพันธุ์ได้ด้วยเนื้อสดทุกชนิด และบางทีเราอาจเห็นมันนอนพักขา